สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ พอลูกแกล้งกันอีกนะครับนี่ครับ
โอเค พี่การขับรถดีๆนะเดินทางปลอดภัยนะ
เออไปนอนอีกคนครับ
ไปแล้วค่ะ
พี่การขับรถดีนะพี่การ
เอาไปใส่แล้วแล้ว
อ้าวแล้วเหรอตีแล้วเหรอตีแล้วเหรอตี
สิถ่ายหยังโดนแต่คลิปแปดนาทีก็พอแล้วตัวพอ
โอ้ยลูกกู
แต่ตอนนี้แต่แต่มือก่อนพุ่นนี่
ลมโบยโบย
พูดอะ
ใกล้ถึงทันมาเห็น
เบิ่งเสือ
เอาเอาอันไม่ลงเล่า
โอ้ยเสือไหม
ไม่ลงเล่าลงสู่
เบิ่งเสือลูกกูโอ้
เอา อืมพูดเนาะ
แม่เลาห่วงแม่ ห่วงยาย ยายเลาเฒ่าแล้วเลาบ่มีคนอยู่นำ
เอา
เทิงลูกเลาพร้อม
แม่น เทิงลูกเลาพร้อม
เอาคือเป็นหยัง
หลายหลายอย่าง
เป็นหยัง
ความจำเป็น บ่แม่นหอบขึ้นอีกติ
เอา
บ่แม่นหอบขึ้นอีกติ
เอาขึ้นจะไหนจูงกันบ้างสัน
เป็นไหนอีกอะ เป็นไรอะ
เป็นหยังอะ
ใครขึ้น
นั่น
ไปคืนอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไอ้คุณก็ยิ้มอยู่
ไปเอก
เออ เป็นอีกแล้ว
เป็นได้ไหนลูกลูกไปไปไป
บ่ทันเศร้าปานไหน
เอา
พักผ่อนไปพักผ่อนโอ้ยเนาะ
ไปหาหมอไป
ไปจูงกันอีกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดสวนจ้า
เอ็งผู้น้อยผู้จ่อยอยู่
เป็นผู้หน่อยผู้จ่อย
เออกำลังเขียน มาดีกำลังสิมาดีแล้วมามาไข่แล้วจ้อยลงอีกแล้วหลานชายก็ได้ปวดให้เฮ็ดสวนสัตว์เนาะ
เออ
โปวดโพงโม่แต้งนะแม่
โพดพ่อบอกหม้อบักแตง
<laughs> ฮะ
ว่ากันนะโพดพ่อบอกหม้อบักแตง
จวดจาดฟาดบึ้ม
ว่าไหม
เบาบ่รู้เบาเออ
โพดโพบกโม่บกแต้งจวดจาด
บ่มักแตงไหม
ฮะ
โพดพ่อบอกหม้อบักแตง
โพดพ่อหมูมามักแตง
โพดโพบกโม่บกแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ
เออ มาแต้งแต้งเลย
เออบ่ให้ว่าแตง
เอาแต้งกับแต้งตัว
ให้ว่าบักแตง
ใคร ผู้ใดผู้ใดใครอยู่ใครอะ
โอ้ยตั้งแต่รถทีมงานเฮาก็บ่แม่นน้อยคันเนาะพี่น้องเนาะโอ
หลายโพด
้
งุ่มซะหน่อยไหม
บ่นสิเป็น 30บ่
ฮะ
รวมเทิงทีมงานนั่น
โอ้ยสามสิบพุ่นแล้ว
30กว่าเดะเนาะ
พุ่นแล้ว
คันมันสมมุติว่าเด็กน้อยเอามาหมดนี่โอ๊ยแฮ่งสิคัก อันนี้ขนาดบ่
โพดโพงุ่มแต้งอยู่แล้ว
เออบ่เอามาหมดเด้ประมาณ30 30หรือ30กว่าคันพู้นแหล้วเนาะรถน้อยๆแน่ๆจั่งซี้
แมนครับ
เทิงปิกอัป
แต่มาทุกคนน่ะแมนอยู่แล้วไดีนสี่เด้อมาแรงเด้อไดีนสี่แบนหนึ่ง
จัดไป
แม่งหยังมาดิแม่งหยังเอ้ยเอ็ดดี้ไปไหนพอหวังที่จัง
นั่งแต่กินเขาวครับ
ห้วยพระสนมบ่หาให้บ่
อันทหารเอกบูดพวกเฮ็ดอยู่
มื้อนี้ มื้อนี้มื้อนี้พระสนมบ่มีปัญญาหากับข้าวให้เลยจ้า
บ่
มันค่ายากลำเลียงหมา
ค่าเลี้ยงหมาหน่อย
โอ้ นั่นบ่
จ้า
โอ้พระสนม
คนละเจ็ดตัวนี่ ยังเจ็ดยังเจ็ดเลย
ค่ายากน้ำหมา
คนละตัวเอาตัวแต่ยังละ
อืม
อิหยังพูดพูดพูด
เขาบ่แต่งผ้าเขาวให้พระมหิไอ้
นมอาจารย์เทียนเอาให้เราเลย
โอ้โหผมอยู่ตลาด
เอาเอาหน่อยจานเทียนบ่ละ
เอ้ยจานเทียนโหลดพอพอเงี้ยหวังเราไปกินหวาน
มันหวานเอาเลยจานแทดแทดแต่ซอย
บ่ใช่หวังเรากินแต่น้ำเปล่า
บ่กินนมนมนมก็เจือดน้ำน้ำน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืมเป็นหยัง
เพราะว่านะเพราะว่าน้ำตาลมันน้ำตาลมันหลายแล้วอยู่นี่นี่
เบาหวานติ เดี๋ยวเจ้าออกไหมล่ะ เอามาใส่กาแฟหน่อยนี่
นะ มา
เดี๋ยวดิ
โอ้กับข้าวเช้าอาจารย์บูดบ่นี่
ว่าสิบ่ให้ผมเก็บแขวไว้
ครับ
ถึงไหนนี่
ๆเชฟบูด
ผมผมใจบุญนะครับทีมงานครับ
ครัวเชฟบูด
เออเชฟบูด
สำหรับเพื่อทีมงานใครกินก็ไปกินท่านได้เบิ้งครับพอกินน้ำกันแล้วครับ
เอ อเอาไปเอามา
ทีมงานเดียวกัน
เชฟบูดเป็น
ครับครับผม
ครัวเชฟครัวเชฟบูด
ผสนมตัวนี้
ครับ
อาจารย์บูดเป็นผสนมตัวนี้
เชฟบูแต่กับข้าวบ่บูด้วยครับ เอาละ เอาละ
ทีมงานเดี๋ยวกันแล้วครับ
แต่ว่านั่งรอรอเคฟตัวนี้ตักเขารอเคฟ
สวัสดีครับอาจารย์
วันไหนลูกศิษย์
โอ้กระดังอาราคารอาจารย์มันครับ
โอ้ยเสียงเสียงไปครับ อากาศเลยเนาะ
เอ่อเสียงเพิ่นมันมันคล้ายๆคนมือหนึ่งสามฤดูไหมครับ
ห้องเพลงหลายที่นี่
แม่นครับล่ำหลายครับอืม
เออ
ก็เลยล้างหน้าแล้วบัดนี้เขาเจ้าเลยจำบ่ได้ก็เสียงมันแหบเนาะจังเลย
เป็นพระเอกไหมเนาะ
ครับ
ต้มปลาคอน้ำมาเดียวนี่
เป็นหยังถอยถอยลูกหลงบ่เป็นยังไงวะลูกหลงใจพิจิตรเร่งวางไหนฮะว่ากันดู
สถานการณ์นี้นะ
เขาเล่นกันไว้อยู่ติ
วิไปยกไม้ยกมือ
เตี้ย
โอ้ย เขาตามมาเซ็ตอยู่น่ะลเดี๋ยวลงลงลงค่อยๆเดี๋ยว
โอ้หน้าเวทีบ่
เว้ยเห็นเขาเขาว่าอวบบ่ได้ไม่ยกไม้ยกมือไหม
เตี้ย
เจ้าของเขาว่าไผยกมือเล่นกับเมียข่อยเว้ย
เตี้ยเพราะนั่นเตี้ย
ห่างๆเลยเด็กน้อยเขาออกห่างเบิดน่ะเห็นบ่แล้วนั่งคนเดียวนั่นน่ะ
เออ
ย่านถึงลูกหลงไหม
ยกมายกมือไปนั่นติมาขึ้น
เว้ย
ไป
ไปยกเลยไปเว้ยเนาะ
เตี้ย
สิไปแย่งพระเอกเนาะ
แมนแมนความพระจิตแมนความอาจารย์พระจิตบ่นี่
ฮะ
แมนความอาจารย์พระจิตบ่นี่
อะไรครับ
อย่าสิแก่ตัวเลย
ว่าจังไหนอาจารย์วิจิตรว่าจังไหน
มึก อาจารย์พระจิตว่ามึกขึ้นนี่ยกไม้ยกมือใส่ขาวๆบวบ
โอ้ยกมือผมยกมือใส่มีกแบบว่าอันนั้นเสียงเสียงทั้งหนามันเปิดว่าให้ลดลงจังหน่อยอันฟังทางนี้จัง้ซี่ไหมครับ
โอ บุรีรัมย์เด้อครับ บุรีรัมย์เด้อ
ครับก็จังว่าเดี๋ยวผมยกมือยัง
บ่แม่นขอนแก่นบ้านไผ่เด้อ
ครับก็บุรีรัมย์นะครับ
บ่แม่กสินเนี่ยบอกมาเลยบ่แม่กสิน
บ่บ่แม่นกสินพร้อม
เออบ่แม่กสิน
ครับก็คือว่าผมยกมือไว้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนนี่อันนี้มันดังแห้งโพด
บ่แมนอย่าไปเสียฉันได้ยินข่าวว่าได้ตีบคุณเด้
เอ๊ะ ว่า เตี้ย
จ้ะ
อ่าตั้งแต่พัดเป่าแซกมามีบ่ขึ้นนี่ได้ได้ได้จีบ
ฉันฉันได้ยินข่าวว่าได้ตีบคุณเด้
เตี้ย
นี่ว่ายังมาหมานนี่ว่าหมานนี่ว่า
แมน เออ ฉันได้ยินว่า
ห่างๆไว้เดี๋ยวถึงลูกหลงอย่างหมานคนเดียว
โอ้ยขอยออกห่างๆก่อน
โอ้ได้ทิปครับขึ้นได้ทิปยี่สิบบาทครับ
บ่บ่ออกห่างๆก่อนอย่าเบ้าอาจารย์ใจ
สงสัยสงสัยลงจากเวทีไปนี่ สงสัยแล้วเด้
ว่า
ลงไปจากโดนๆน่ะ
โอ้ลงจากเวทีพร้อม
แมน
ฮัลโหล
ไป ตั้งโดนพุ่นเด้
โอ้เจ้าของหักเจ้าของคือเก่า
พูน เอ อ
จะได้กัน
โอ้ยคมกันไม่ได้หรอกความ
เออ
ฟังฟังหลุด
ความจริงมันปรากฏ
สาลิงมาดิสาลิง
แม่นบ่
โอ้
อยู่นี่มันหลายเสียงเด้เนาะ
บ่โทรไปหาอย่างแน่นอนโทรไปหาอย่างในบ้านเอาโทรศัพท์มาครับ
นั่น
ว่าจังใดกัน
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปใส่ไว้โทรไปหา
เออ
โทรศัพท์มึงดูอาจารย์บุตรโทรศัพท์มึงดู
บ่ได้เอาลงมายังวะ
พยายบูดเว่าโทรศัพท์ลงมาเนาะ
สิเผาไผผู้ใดสิเผาไผมันเป็นความความจริง
นั่น
มันมันมันว่าเผามันปะนะ
บ่แม่นดอก
นั่น
ฟังมึงมึงพยหวังเนี่ยเอาเปิดกล้องให้เบิ่งพยหวัง
นั่นนั่นน่ะดาริ่งเพิ่นว่า
นี่เห็นบ่
เออ
เออเชื่อเจ้าเชื่อเขาโลดเจ้าของ
พอเฮาเห็นคลิปปุ๊บเพิ่นเผาดาริ่งเพิ่นว่า
เออเจ้าของจะได้เขาเขามีแต่เจ้าของผู้เดียวเท่านั้น
อยู่นี่มันหลายเสียงได้กับเสียงเดียวมันบ่
เออ
เชียเขาโลด
ฮะ
ใจ
เป็นพยานนี่
ใจ
ฮะ
คือคือไอ้เห็นไม่ตัวอย่างนี่ล่ะ
เออ
นั่นอีกแล้ว
เขาอยู่นี่
เจ้าของต้องหนักแน่นดิ
บ่บ่บ่
ในในวงการคือว่าเจ้าของลึงแล้วลักษณะนี้น่ะ
เขาคือ
คือว่าเขาเฮียนไหนเผาเฮียน
โอ้ยมันไผบอกคือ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 
เออ ที่นั่นแหละ
คือเนาะ
อย่าจะจะมาอยู่มัวๆนะหามัวๆนะ
มันมาเอากูสาบานกูเห็นเอาจบ
เออเอา
นั่น เห็นแท้ๆว่าเมื่อคืนนี่
จะเหลือบ่ล่ะว่ามึงเห็นบ่
เออ
เฮ็ดหยัง
อ่าน
นั่น
มึงเห็นว่าเมื่อคืน
ยังเอามาทำเหรอเอา
บ่ข่อยของก็มาก็เจ้าต้องอธิบายข่อย
นั่นเอ
เสียมึงหนีกัน
ต้องเห็น
อนี่ก็นี่เจ้าของก็จะ
บ่รู้เรื่องมึงหนี
เออ
เข้าใจแล้ว
เห็นไปเห็นว่าเห็นก่อน
เออเห็น
เออ
เออจบ
เออเอาเอา
นั่นขนาดมังงอก็เห็นมานี่ เห็นทุกคน
เอาจังซี่
อาจารย์เห็นบ่เมื่อคืน
เห็นได้ยินแต่เขาเฮ่เซี่ยวเซี่ยวว่าเฮ่หยังเฮ่ทั้งคุณได้เพิ่นได้เงินทิป
เด้
เป่าแซกบ่หลับบ่นอนจักเที่ยทุกเที่ยมันสิเป็นมันสิอยู่ได้มันบ่นอนอะ
เออแม่นบอกอาจารย์ทิน
มันเกิดมาแต่ยืน
นั่น อาจารย์ทินก็ยืนยันมานี่
มันเกิดยืนได้สิไหม
ดีดดิเป็นดีดเอ้
เอ้
ย
ย
bye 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 เออ
ได้ยินป่ะ
พวนพวนฟองแตกก็เดิมโอ้
เออ อ่าอ่าอ่า
อืม จักสิยกให้หยังแบบนี้ไหม
อ่า
ยกหมายเขาหมายว่าหยังแบบนี้ยกหมายเขามาได้ยกแบบนี้
อ่า
ตายกูตาย
สองเถื่อสู้สู้
ยกแบบนี้ยกหมายเขามาได้ไหน
สู้สู้
ตายกูตาย
สู้สู้
ตายกูตายตายกูตาย
ไม่เอาตินนะโอ้โหขาวๆหน่อยไหม
เออเออเจ้าได้ก่อน
สองเถื่อ
มันก็แบบนี้ไหม
โอ
มันต้องเด้ง้พร้อม
เออ
ตั้งไหนถึงไหน
กระเด้งแล้วเด้ง
มีหลายเด้งมาบ่
แล้วเด้งสามเด้งคุณน่ะแม่
เท่าไหร่จังไหน
คุณ
เฮ้อ
เอออ่า
กูตายกูตายตายกูตายตายกูตาย
สองนาทีก็มีแหงนะเพลงน่ะไหม
ทุกเมื่อเป่านั่นว่าเป็นหมาป่วย
เออ
อ่าเสียงเป่าบ่เกินอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเอ้ยเป่ายกมือยกมือ
เฮ้ ย พอพ่อดอก
มันผิดสังเกตเลยเออมันผิดสังเกต
ยืนอยู่บนขึ้นดิ
ได้เงินทิปพร้อม
เออ
ได้เงินแถมได้ได้ได้เงินทิปพร้อม
โอ้
เออ มันธรรมดา
ย
เออ มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
เข้าใจอยู่เจ้าของ
มันเริ่มเริ่มเปลี่ยน
เจ้าของต้องเชียร์เขาดิเขาเขาหักเจ้าของผู้เดียวมีเจ้าของผู้เดียว
ไปเด็
มีเจ้าของผู้เดียวบ่บ่บ่อยากเห็นหน้าครับเพราะว่ามันเป็นซึ่งมัน
นั่นน่ะ นั่นแหละ
ได้ยินเขาเจ้าเจ้าเจ้าว่าย้อนเมื่อได้
มันอาจจะเป็นนั่น
มา
บุญพอที่พอกันอีกอะ
เดี๋ยว
เออ
จะคล้องจะคล้องนี่อยุกาฬสินธุ์หรืออยุชัยภูมิหรืออยุ
นั่น
เออ
เอาแล้ว
จะคล้อง
อันนี้มันอยู่ในใจมันอยู่ในใจครับ
จะคล้อง
ใจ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 
นะ
จะคล้องจะคล้องนี่ทั้งกาฬสินธุ์หรือทั้ง
ไอ้คือพยาน
เป็นพยานเลยมันว่า
ชัยภูมิหรือทั้งขอนแก่นกันแน่
อืมจังไดก็หักเจ้าของคือเก่า
ชาวบ้าน
เออหักเจ้าของคือสาบานหักเจ้าของคือเก่า
ดา
ไป
แม่นอีกแล้วเนี่ยเมื่อใดเขามาอีกน้องหงมันว่า
อ่า
เมื่อใดเขามาอีกน้องหงมันว่า
เจ้นัดกันน้องหงบุรีรัมย์
เออมือนัดกันมือน้องหงมือเริ่มเดี๋ยวมา
เออเออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเขาว่าก่อน
เออ
เขาเครียดเราเขาไปอะไรโอ
เออ้
ยเห็น
เจ้าเจ้าของก็บ่ได้มึงตาย
สัมพ่อขึ้นไปหาเพิ่นเย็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 นผู้เดียวไง
โอ้ยเนาะ
เออ
เอาจะได้กับเขาก็มีความจริงใจนะคือว่า
มันได้ มันได้ตอนสิแจ้งนี่แหม
เนี่ย
เฮ้ย
เออ
โอ้ยเกลียดไหลอมยามึงกินดู
ฮะ เขาขาวอวบๆหน่อยไหมไม่ได้ตอนเก้าบาทหักลงลงไปเถอะถึงไหม
เศร้าบาทนั้น
เออ
เศร้าบาทนั้นเด้งลงไปบางอย่างรถเนี่ยนายไม่ที่นะพูดนะเออ
นู่นแล้ว
เออ
ไปนั่งย่านที่ไม่ได้ขึ้น
โอ้โหญาตินี้เมื่อกี้
เนี่ย
เจ้
ใจมึงบ่รอดหรอกเงาเอ้ย
เออ
มึงอายรู้ลาก็แพ้
เออ ข้อขาดรุ่นนี้
ก็เหลือบู๊ยบอกว่าอีห่อ
โอ้ทีมงานมาทำเดินทางแล้วครับ
ไปแล้ว
โอ้ทีมงานมาทำไหมสสำนักทีมงานมาทำครับ
สวัสดีครับผม
ครับ นี่แหละครับ
เดือนใหม่ก็จะได้รถตู้แล้วครับ
โอ
เดือนหน้าก็จะได้รถ้ตู้แล้ว
ทีมงานมาทำ
บ่ ครับ ผมเป็นรถของกดเองนะครับ
ครับแท้ที่สติกเกอร์สำนักมาทำมีบ่มาเลย
ครับความปีเป่าเลยครับอยากความปีเป่าเลยครับ
สำนักวัดป่า โอ้สุดยอดสุดยอดทีมงานมาทำเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ
เป็นแบบกันครับผม
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ